อ้าว ทางไหนครับบอกว่าติดธุระที่ไหน
แม่บอกแล้ว
ด้วยเหรอ30 เมตรอ่ะ เริ่มกดดันแล้วมันจะจริง
ไปอยู่ที่แม็กซี่นี่ขนาด
พี่อยากจะให้สปีดสบายอยู่ด้วยกันนะ
โอเค
อะไรนะ
ใช่นี่ดูแขก
ลงไปทำอะไร
เก็บขนม
ของเอาอันไหนอ่ะเก้า อันที่เก้าเก้าเก้า
เก็บแรงไว้บ้างพี่
แพ้เย็นใช่ไหม ขออนุญาตตัดยางมะละกอก่อน
เอาจริง
ขออนุญาตตัดยางมะละกอก่อนเลยครับ
ไปล้าง
กินสับปะรดมาทำจน
โอเคได้ค่ะแล้วก็โบจะขอดูโค้ดคนนี้ด้วยค่ะว่าเท่าไหร่
แว่นนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ใกล้เคียงแล้วครับพี่ นี่ต่อเลย
จริงแล้วมันเป็นรุ่นที่แบบ มันสว่าง ตกใจเลย แรงมาก ใช่ มีเบอร์ที่สั่ง ยิงแล้วก็เรื่อยมันมีสี
ถึงกางเกง
แดงสีส้มสีเหลือง
เด็ก
วันนั้นพี่โพสต์ลงอ่ะหนูสั่งหมอกะให้กินทั้งปีเลยเนี่ย 3 เดือน
นี่เพราะอยากได้ว่าอันนั้นเหมือนอีกอันนึง ค่ายากินยามื้อนึงแพงกว่าข้าวมื้อ
ค่าข้าวมื้อนึง จะไปทีเดียวอ่ะวันนึงไม่ไหว
ไม่เคยไปหาหมอแม่งไปทั้งที6 วันไปได้6 โล
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะให้ sighting อีก 3 ชุดนะคะ
ไม่เคยกินยา
sighting 3 ชุดนะคะ แล้วเราจะเริ่มแล้วนะคะ
ให้อย่างแรง
รีบเช็คแล้ว
น้องเขารีบสุดๆแล้วพี่ ไปกดดันก็ดิ เดี๋ยวพี่เขาลืมใส่ หรือยัง
ก็จะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับอาหารกลางวันวันนี้จะเป็นข้าวขาหมูนะคะ ถ้าใครสนใจจะมีข้าวขาหมูจำหน่ายตอนเที่ยง เดี๋ยว เราให้ sighting อีก 3 ชุด แล้วเราจะเริ่มแข่งหรือจะประกาศหน้าเป้าอะนะคะ
ไม่อยากเสียเวลาคือเข้ามาเลย
กินแต่น้ำ
มันเหมือนวิตามินซี
ยา
หนูกำลังงงกับเฟเม็กขอให้อมให้อม
กินแต่น้ำไปเลย
ต้น แรง เมื่อวานมาครับ
หนูก็เลยไม่ ถ้าอมแล้วผมจะเลย ทำไมไม่ถามเลยวิมาศล่ะ